ชิงลงมือ 3 วิธี กลยุทธ์ของมิยาโมโตะมูซาชิ มูซาชินั้นกล่าวว่าการชิงลงมือนั้นมีด้วยกันอยู่ 3 ประเภท อย่างแรกก็คือการชิงลงมือด้วยการโจมตีคู่ต่อสู้ก่อน สิ่งนี้ถูกเรียกว่าการชิงลงมือจากสภาวะคับข้องใจ อย่างที่ 2 คือการชิงลงมือเพื่อไม่ให้ศัตรูโจมตีเราได้ สิ่งนี้ถูกเรียกว่าการชิงลงมือจากสภาวะรอคอย และอย่างที่ 3 ก็คือการที่เราและฝ่ายตรงข้าม ลงมือจู่โจมพร้อมกัน สิ่งนี้ถูกเรียกว่าการชิงลงมือในสภาวะการเผชิญหน้า โดยตัวของมูซาชินั้นได้อธิบายถึงรายละเอียดถึงการชิงลงมือ 3 วิธีเอาไว้ดังนี้ วิธีแรก เคนโนะเซน ชิงลงมือจากสภาวะคับข้องใจ มูซาชิกล่าวว่า สิ่งนี้คือการชิงลงมือจากสภาวะคับข้องใจ เมื่อต้องการจู่โจมให้รักษาความสงบนิ่งเอาไว้ จากนั้นจู่โจมศัตรูทันทีอย่างรวดเร็ว ชิงลงมือในรูปแบบที่ดูแข็งแกร่งและว่องไวภายนอก ขณะที่ภายในรักษาความสงบเอาไว้ จู่โจมศัตรูด้วยความแข็งกล้า เร่งจังหวะขึ้นเล็กน้อยทำให้ศัตรูไม่อาจสงบได้ เข้าครอบงำเขาอย่างรวดเร็ว บทขยี้ศัตรูอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งหมดนี้คือเคนโนะเซน วิธีที่ 2 ไทโนะเซน ชิงลงมือจากสภาวะรอคอย เมื่อศัตรูโจมตีจงแสร้งนิ่งเฉยถ้าเป็นอ่อนแอ เมื่อศัตรูรุกเข้ามาหาให้ถอยห่างทันทีเพื่อแสดงว่าเรานั้นตั้งใจจะกระโดดหลบ จากนั้นพุ่งเข้าโจมตีอย่างรุนแรงทันทีที่เห็นว่าศัตรูนั้นผ่อนคลายท่าทีลง หรืออีกวิธีหนึ่ง ในขณะที่ศัตรูโจมตีให้เราโจมตีให้แรงขึ้น ใช้ประโยชน์จากความผิดปกติที่เกิดขึ้นนี้ ก่อกวนจังหวะของศัตรูเพื่อเอาชนะ นี่คือหลักการของไทโนะเซน วิธีที่ 3 ไทไทโนะเซน ชิงลงมือในสภาวะการเผชิญหน้า เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีอย่างรวดเร็ว เราต้องโจมตีอย่างรุนแรงและใจเย็น เล็งไปที่จุดอ่อนของศัตรูขณะที่เขาเข้ามาใกล้ และเอาชนะเขาอย่างเด็ดขาด หรือหากศัตรูโจมตีอย่างสงบและใจเย็น ให้เพิ่มระดับการโจมตีของเราขึ้นเล็กน้อย เมื่อศัตรูเข้ามาใกล้ให้เข้าปะทะในช่วงเวลานั้น เคลื่อนไหวร่างกายเพียงเล็กน้อย ปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของฝ่ายตรงข้าม เอาชนะเขาอย่างเด็ดขาด สิ่งนี้คือไทไทโนะเซน มูซาชิได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ถึง 3 หลักการนี้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้อย่างชัดเจน จะต้องศึกษาและฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ จะต้องตัดสินใจสถานการณ์ให้ท่วนที แม้เจ้าจะไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อนเสมอ แต่ถ้าศัตรูโจมตีก่อน แล้วเจ้าสามารถหลอกล่อให้ศัตรูตกสู่กลยุทธ์นี้ได้ เจ้าจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ดังนั้นเจ้าต้องฝึกฝนให้ดีเพื่อบรรลุสิ่งนี้ และนี่ก็คือการชิงลงมือ 3 วิธี เคล็ดลับจากมิยาโมโตะมูซาชิที่ถูกเขียนเอาไว้ในคัมภีร์ 5 ห่วงนั่นเอง